สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantation's นั่นเองนะครับผมนะ ก็เหมือนเคยครับผมตอนนี้กลับมาอยู่กับกันทราอีกสักพักหนึ่งกันนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นกันทราพิเศษนะ ครบรอบ สี่สิบ ปีของกันทรานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้ตัวมันมันมันมีตัวสีแบบ ปกติครับ สีแบบปกติสีปกติเลยมีขายครับผมนะ ซึ่งผมลองดูในเว็บแล้วอ่ะมันราคาประมาณ หกร้อยเท่าไหร่ประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบ หกร้อยเจ็ดสิบ ราคาจะอยู่ประมาณเนี้ยครับผมนะสีปกตินะครับ สีปกตินะ แต่ว่าอันเนี้ยครับมัน มันไม่ใช่นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยครับมันเป็นสีพิเศษนะครับผมนะ ซึ่งได้จากการส่งคูปองที่เราซื้อกันทามาแล้วส่งคูปองชิงโชคนะครับผมนะ ซึ่งเห็นเขาบอกว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวพิเศษที่ไม่มีขายนะครับ แต่ถ้า เอาไปขายในช่วงกลุ่มกันทานั้น ผมไม่แน่ใจว่าราคามันเหล็กอยู่ที่เท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่พันกว่าบาทเลยนะ คิดว่าน่าอยู่ที่พันกว่าบาทนะครับผมนะ เพราะว่าตัวปกติมันก็ประมาณหก หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยเข้าไปแล้วแหละ แต่แต่ถ้าเป็นสีพิเศษกล่องพิเศษอย่างนี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทเลยนะครับ เป็นหลักพันเลยก็ได้นะผมไม่แน่ใจว่าเรื่องราคามันขายเท่าไหร่นะครับผมนะ แต่ผมไม่ได้มาขายนะ ผมมามารีวิวเลยครับเดี๋ยวแกะต่อโชว์อะไรเลยนะครับผมนะ ซึ่งสีตัวสีตัวปกติครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูแล้วกันเนาะ ตรงนี้ครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจตรงนี้ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปเล็กๆให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นกันทา RX เจ็ดสิบแปดขีดสองนะครับกันดั้มนะครับผมนะ ซึ่งเป็นตัวนั้นเลยการขยับของมันเห็นเขาบอกว่าดูดีดูแบบใช้ได้เลยนะ ซึ่งผมไม่เคยตอบเหมือนกันนะ ผมเพิ่งตอบมาอันตัวแรกเลยนะครับผมนะ อืมเป็นกล่องสีดำนะครับ จะไม่มีลวดลายอะไรบอกนะครับ เป็นแบบดำๆสนิทเลยนะครับผมนะ โอเคเนาะ ใครที่ได้ก็มาแชร์กันด้วยแล้วกันเนาะ ซึ่งอันเนี้ยของรางวัลมันจะมีทั้งหมดสามคอร์สครับ ซึ่งคอร์ส A มันจะเป็นเหมือนกับเป็นอุปกรณ์ ตกแต่งอะไรพวกเนี้ยครับ อุปกรณ์ตัด กันทาคิดหนีบมีผ้าเหมือนกับผ้ารองโต๊ะผ้าเช็ดโต๊ะสักอย่างเนี่ย จำไม่ได้แล้ว ส่วนอันที่สองจะเป็นตู้กระจกครับ ซึ่งตู้กระจกอะผมโคตรอยากได้เลย แต่มันไม่ส่งแล้วมันไม่ได้นะครับผมนะ ผมก็เลยโอเคไม่เป็นไร ผมลองส่งนี้ดูดันได้นะครับผมนะ นะครับผมนะ ใครที่ได้ก็ขอให้ โชคดีมีชัยนะครับผมนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวดูในข้างข้างข้างในกันดีกว่านะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างในผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นยังไง ข้างในก็ไม่รู้ว่าข้างในมันเหมือนกับตัว สีปกติแต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนสีปกตินะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น part ใสนะครับผมนะ อ่า นี่ครับ ผมยังไม่แกะเลยนะ ยังไม่ได้แกะนะครับ เห็นไหมมันจะเป็น part ใสครับผม สีขาวจะเป็น part ใสเห็นข้างในเลยนะครับผมนะ ใครที่ชอบทำสีด้านในครับ น่าจะดูดีโอเคนะครับ สีใสผมคงไม่ทำสีนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ ขอดูใกล้ๆก่อน อาจจะแค่หยอด ตัดเส้นเท่านั้นพอนะครับ เพราะมันมีหยอดรูหยอดเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือคงไม่ได้ทำนะครับผมนะ โอ้ ข้างในก็เป็นสีอีกสีหนึ่งนะ ขออนุญาตตัวชิ้นต่อไปนะครับ ข้างในมันจะเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ ใช่น้ำเงินอ่อนๆนะ ซึ่งผมคงไม่ได้ทำสีอะไร คงจะปล่อยต่อดิบๆเลย แต่เส้นแค่นั้นพอนะครับผมนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นแผงซ้ำ เป็นแผงเดียวกับแผงซ้ำกันนี้นะครับผมนะ เป็นสีอ่อน สีฟ้าๆอ่อนๆนะครับผมนะวิโทษที ต่อมานี่ เป็นปืนนะครับผม เป็นปืนนะ แล้วก็มือต่างๆนะครับ อันนี้คงไปตัดเส้นเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมนะ อันนี้สีแดงอ่าสีแดงมันสีแดงอ่อนนะครับ มันไม่ใช่แดงแบบแค่แดงเข้มเจ๊ดอะไรขนาดนั้นนะ นะครับ ถือว่าแต่ถือว่าโอเคนะครับ ตัดเส้นนิดๆหน่อยก็คงจะพอแล้วนะครับผมนะ โอเค ต่อมาเป็นชิ้นส่วนของ part ใสเช่นเดียวกันครับไม่ได้เป็นชิ้นส่วนของขาแขนอะไรพวกนี้ครับผมต่างๆนะ เป็นส่วนเป็นเป็นชิ้นส่วนใสเหมือนกันครับ ใครที่เก็บพวกปู่อยู่แล้วครับ คิดว่าน่าจะอยากได้พอสมควรเลยแหละนะครับผมนะ ใครที่เก็บพวกพวกปู่เป็นหลักครับ น่าน่าอยากได้พอสมควรเลย อันนี้สี part ใสนะครับ สีเหลืองที่ให้มาถือว่าโอเคเลยนะ โอเคเลย น้ำเงินที่ให้มาก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันครับ มีสติกเกอร์ฝอยเป็นดวงตาแค่อันเดียวนะครับผมนะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนด้านในจะเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆที่ผมบอกไปนะครับผมนะ ถือว่าสวยใช้ได้แผงแค่นี้เองครับ อันสุดท้ายจะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ นี่ นี่ครับจะเป็นหน้ากล่องมันจะเป็นตัวนี้ครับ หน้ากล่องมันจะเป็นอันนี้ หน้ากล่องมันจะเป็นอันนี้ครับผมนะครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับผมนะ ซึ่งโดยปกติหาซื้อได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษนี่คงหาซื้อไม่ได้นะครับ เปิดให้ดูคร่าวๆเนาะเนี่ย ตั้งแต่ปีอะไรหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะ จนมาถึง สองพันสิบสอง นี่โหนานเลยนะครับผมนานนานมากๆเลยนะ นะครับผมเดี๋ยวยังไงมารอดูดีกว่าเนาะว่ามันจะดีขนาดไหนแต่ผมดูส่วนใหญ่รีวิวค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไงมารอดูดีกว่าเนาะคลิปนี้คงไม่นานครับผมใช้เวลาคงไม่นานนะครับผมยังไงรอติดตามชมได้ครับสักครู่เดียวแล้วกันเนาะไม่มีแล้วแหละผมก็จะเปิดดูคร่าวๆอะไรประมาณนี้นะว่ามันมีอะไรบ้างเท่านั้นเองครับไม่อยากคลิปให้ไม่อยากให้คลิปมันนานจนเกินไปนะครับผมนะโอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวแล้วกันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูภาพ render ของสีโจปกติไปก่อนนะคร่าวๆนะครับผมนะโอเคผมแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับ สวัสดีไม่ใช่ กลับมาแล้วนะครับผมนะ ผมเพิ่งต่อเสร็จอะไรเสร็จนะครับ ตัวเป็นสีใสๆนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เป็นสีใสเลย มีตัดเส้นนิดหน่อยนะครับผมนะ ตัดเส้นนิดหน่อยนะครับทำให้ดูแบบมีลวดลายมากยิ่งขึ้นนิดนึง นะครับผมนะ สเกลหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่นั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ผมต่อแล้วรู้สึกว่าโอ้ประหลาดใจฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ซึ่งมันดีมากเลยนะ ผมว่าผมหวังว่ามันจะมีกับ เอ็ม จี ด้วยมั้งนะ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับผมนะ เป็นลูกเล่นเนี่ยแต่ก่อนอื่นก็มาดูโล่กันก่อนนะครับ อันนี้คือโล่ของมันนะครับผมนะ ขออนุญาตใส่นี่ก่อน อ่า แล้วก็ตรงนี้ ใช่ไหมเอ่ยจำไม่ผิด อ่าใช่ ใส่อย่างนี้สิ โล่มันใส่ อ่า โล่ข้างตรงนี้เป็นสีแดง สีแดงอ่อนนะครับ สีเหลืองก็เป็นสีเหลืองปกติเลย แล้วก็ตรงสีขาวจะเป็นพาสใสนะครับผมนะ ข้างในก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าบอลบอลสีฟ้าฟ้า เขาเรียกว่าสีอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมนะ ก็จะมีลวดลายตรงนี้นะครับผมนะ เวลาติดโล่นะครับ ก็อย่างเช่นเราต้องเอานี้ออกก่อนนะ เพื่อความยังไงสะดวกนู่นนะครับผมนะ ให้ไอ้ตรงเนี้ยครับ ให้มันเข้าล็อกกับตรงแขนตรงนี้ ส่วนถ้าใครที่เคยจะต่อ สี่สิบ ปีแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมนะ นี่ อ่ะผมลืมบิด นะครับผมนะ ลืมบิด บิดให้ดู ข้างสีข้างๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่า มันค่อนข้างสว่างเนาะ โอเค ให้มันเข้าล็อกตรงนี้ครับ นี่ครับ เรียบร้อย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เห็นเนาะ เห็นเนาะ เห็นนะ ให้มันเข้าล็อกเนี่ยครับผม แค่นั้นเองนะครับผมนะ แค่นี้เอง อุ้ย ส่วนอันนี้ครับ มันเป็นด้ามจับใช่ไหม เราก็แค่เสียบ ให้มันดูแบบเหมือนกับด้ามจับ ให้มันคงอยู่ครับ เสียบอีกด้านหนึ่งนะ หรือจะเสียบด้านหน้าก็ได้ครับ แล้วแต่เรา เลยนะครับผมนะ โอเค ต่อมาเป็นปืนนะครับเป็นปืน ปืนจะสามารถตรงนี้ขยับได้นะครับ จะสามารถขยับได้แล้วก็ตรงนี้ขยับได้ที่แค่นั้นเองครับจะไม่มีอะไรนะครับผมนะ จะไม่มีอะไรนะครับผมนะส่วนมือนั้นจะเป็นมือแบบจับปืนนะครับผมซึ่งมันจะมือแถมมือให้อีกคู่หนึ่งอะครับเดี๋ยวผมขอ อ๋ออยู่ไหนวะอยู่นี่ มันจะเป็น มันจะเป็นมือกำอีกข้างหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งเป็นมือ เป็นมันเป็นมือกำอย่างเงี้ยครับ มือกำเนี้ยสองข้างแล้วก็เป็นมือแบ อันเนี้ยข้างหนึ่งแล้วก็มือแบบจับอีกข้างหนึ่งนะครับผมนะ ไม่ใช่เป็นคู่นะไม่ใช่เป็นคู่เป็นข้างนะครับผมนะแต่ถ้าเป็นมือกลมอย่างเงี้ยคือคู่หนึ่งนะครับผมนะ นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาดูการจับของมันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะ โอเค แขนแขนเนี่ยผมผมผมก็ชอบเลยว่าแขนเนี่ยคือมันเป็น เกลืออย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นตัวแบบว่า มันตัวล็อกเลยครับซึ่งมันไม่ซึ่งมันไม่หลุดแน่นอนครับมันเป็นตัวล็อกข้างด้านใน ข้างในอย่างนี้เลยครับมันเป็นตัวล็อกเลยครับล็อกแบบตรงเนี้ย ล็อกไอ้ตรงเนี้ยคือแบบปิด ปิดสนิทเลยซึ่งมันซึ่งมันดีมากเลยครับผมชอบมากเลยนะ ผมชอบมากผมไม่คิดว่ามันจะพัฒนาไปถึงขั้นนี้แล้วนะครับผมนะ การขยับของแขนก็นี่ครับ เห็นไหมหมุน สุดเท่านี้นะสุดเท่านี้เพราะว่าติดปืนละ นะครับผมนะ การหมุนนี่คือแบบ ได้เยอะอุ้ยโทษครับ ขออนุญาตปรับกล้องใหม่ ใจจะชัดเนาะ นี่หมุนได้ก็หมุนสามร้อยหกสิบองศาได้เลยได้สบายๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็ตรงหัวขึ้นลงได้นะครับ หัวจะขึ้นลงได้นะจะไม่มีอะไรพิเศษนะครับ หัวตรงนี้จะสามไม่สามารถขยับได้นะครับผมนะ ขอถอดโล่ก่อนแล้วกันมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นแขนใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีการขยับตรงนี้อีกทีนึงครับมันเป็นเหมือนข้อมือตรงเนี้ยครับ ซึ่งมันขยับเพิ่มได้อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งมันดีมากเลยนะ ซึ่งมันดีมากเลยนะครับผมนะการบิดเอวนั้นก็บิด ซ้ายขวาได้ครับซ้ายขวาได้ ขึ้นลงก็ได้ครับนิดหน่อยนิดหน่อย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจอยแบบกลมๆไม่ใช่จอยแบบเสียบนะครับผมนะ นะครับผมนะ แล้วก็ตรงของเอวนั้น ขยับได้ครับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะข้างข้างนี้แล้วก็ตรงนี้ ขยับได้นะครับส่วนข้างหลังจะเป็นแบบ จอยอันเดียวกันเลยปิดตายนะครับผมนะเป็นซอยเป็นจอยแบบปิดตายนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวดูขาดีกว่านะครับขาข้างนึง การหักของขาก็ได้เท่านี้นะครับผมนะสุดเลยสุดเลย สุดไปตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรง ตรงของปลายเท้านั้นก็ขยับ ได้นิดหน่อยนะครับขึ้นลงได้ ตรงนี้ขยับได้เช่นเดียวกันนะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้นิดหน่อยครับแต่ถือว่าโอเคในระดับของ HG นั่นเองนะครับผมนะ ลูกเล่นก็มีแค่นี้ครับมีไม่ค่อยเยอะลูกเล่นไม่มีไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ตัวของ Saber เดี๋ยวผมขออนุญาต หา Saber ก่อน เจอแล้ว โอเค มานี่ จะเป็นสีชมพูชมพูนะครับคือเราเราก็ตรงนี้ครับ ดึงออกมาเนาะใส่ได้ แล้วเราก็เอามือใส่กลมๆนี้เลยครับนี่ แค่นี้เองนะครับผมนะจับฟาดอะไรอะไรแบบนี้ได้ปกติสบายเลยนะครับผมนะ นะครับผมนะโดยรวมก็มีประมาณนี้นะข้อดีก็ ต่อง่ายครับเป็นและอย่างเป็นมันน่าจะเป็นรุ่น Unlimited Edition ด้วยนะน่าน่าจะไม่มีค่อยมี น่าจะไม่ค่อยมีขายครับผมนะ ถึงจะมีขายน่าจะมีกลุ่มกลุ่มขายกันทาแต่ไม่รู้เรื่องราคาว่า มันจะขายราคาที่เท่าไหร่นะครับผมนะต้องไปสืบเอาเองนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ น่าน่าจะเป็นกล่องพิเศษนะครับไม่มีขายแน่นอน ไอ้ไม่ หาหาซื้อตามร้านไม่น่าไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าเป็นกล่องพิเศษเนาะ นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะ ใครที่เป็นแฟนปู่ผมว่าน่าจะชอบนะ น่าจะเก็บนะครับน่าจะหาซื้อเก็บได้ราคาผมคิดว่าน่าจะมามาพันพันหน่อยๆนะคิดว่านะ อันนี้ผมไม่รู้ผมเลยไม่รู้เรื่องราคาของตัวของปู่นี้เท่าไหร่นะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากแล้วแหละไม่อยากพูดมากเพราะว่ามันมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเวลามันเยอะเกินไปนะครับผมนะ ปู่โดโดงก็เป็นประมาณนี้เนาะ นะครับผมนะปู่ HG ผมไม่เคยต่อหรอก ที่ต่อครั้งแรกเลยถือว่าสวยใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับผมนะ คุณไม่ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปซื้อตัวของปู่ธรรมดาก็ได้ครับ ปู่สี่สิบปีเป็น พื้นหลังสีขาวพวกนี้ครับผมมีขายหกร้อยกว่าบาทครับหกหก หกเจ็ดร้อยครับผมจะไม่ผิดหน้าราคาที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมนะ โอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยว คลิปต่อไปน่าจะเป็นของ กันพลาเช่นเคยครับเป็น เอ็น เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าตรงนี้จะเป็นของดาบันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมี action เพิ่มเอ้ยพวก backpack ด้านหลังเยอะขึ้นมากๆเลยครับผมนะตอนแรกผมจะไม่เอาแล้วแต่ผมไปเห็นท่า pose pose สองสาม pose นะครับ ผมก็เลยซื้อนะครับผมนะรวม decal ด้วยยังไงรอติดตามชมกันได้เนาะเดี๋ยวผมเอาตัวเก่าของบันไดแล้วก็ตัวของดาบันมาเทียบไปดูนะครับผมนะว่า ความสูงอะไรยังไงได้ไหมนะครับผมนะโอเคครับผมคลิปนี้เราไปก่อนแล้วกันเนาะช่วงโควิดเหมือนเดิมนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะ อย่าเป็นอะไรซะก่อนนะครับผมนะ ไปไหนก็ระวังด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนละกัน บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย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 นะครับนี่